ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิเศษครับ ตามล่าหา giveaway ครับผม ตอนนี้ยืนต่อแถวรอเอา giveaway อยู่นะคุณผู้ชมนี่ ต่อแถวมีหลายบูธเลยนะที่เขาแจก giveaway กัน เดี๋ยวจะควานหาให้หมดเลยภายในเต็นท์นี้ โอเค ของรามิมีไหม
ไอยอน
รามิมีอันนี้เดี๋ยวนะครับ มันมีอีกแต่ว่าพี่หาไม่เจอแล้ว
เหรอคะ
นี่เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองโอเคครับ เขานี่เท่าไหร่อ่ะ
100ครับผม
100ใช่ไหมอ่ะโอเคขออันหนึ่งครับ
ขออันหนึ่งขอซื้ออันหนึ่ง
ขอซื้ออันหนึ่ง <laughs> ครับผม
ขอซื้อหรือขอแบบไหนได้หมด
<laughs> ครับผม โต๊ะข้างหน้าของน้องแสงเหนือนะโลล่า
อันนี้ติดแท็กถ่ายรูปลงทวิตเตอร์หรือว่า X ค่ะ แล้วก็ติดแฮชแท็กโลล่ากับ BABYMONSTER จะได้การ์ดกับสติกเกอร์น้องโลล่านะคะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นบ้านทรายน้องอาสาค่ะ
อ๋อ ต้องทำยังไงนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
โพสทวิตเตอร์แบบรูปน้องแล้วก็จะติดแฮชแท็กให้น้องค่ะลอล่าแล้วก็ BABYMONSTER อะไรก็ได้ค่ะถ่ายรูปตรงนี้หรือว่าถ่ายรูปน้องหรือติดแฮชแท็กได้
อ๋อ โอเค โอเค งั้นถ่ายสดๆตรงนี้เลยนะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะ
มีสองบ้านนะ
แฮชแท็ก เดี๋ยวจะถ่ายให้ตอน
มีบ้านทรายน้องอาสาแล้วก็บ้านของน้องโลล่า
แบบนี้ถูกไหมคะหรือว่าเขียนแคปชั่นให้หน่อยได้ไหม
ได้ แคปชั่นน้องแสงเหนือน่ารักที่สุดเลย
โอเค
แล้วก็กด เห็นแล้วนี่ โอ้โห สวัสดี นะและนี่คือนัดนะ รุ่นน้อง <laughs> ตัวอย่างตามนี้ แล้วก็กดโพสต์ได้เลยใช่ไหมฮะ